สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่ อุทยานพระพิฆเนศนะครับ อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เราได้เดินตามนี่ครับ อาจารย์ไตรเทพ Channel นะครับ มาทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ เรามาดูเบื้องหลังอาจารย์ไตรเทพนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้เรามีการบวงสรวงทำพิธี
พร้อมอย่างพร้อมบอก เดี๋ยวรอพี่ไตรเทพแป๊บหนึ่งเนาะ
นี่ครับขณะก็เดินมาถึงทางพร้อมแล้วครับ มีหลายท่านนะครับ
เสร็จยังครับพี่ไตรเทพ เอาออกก็ได้ครับมันบัง ครับ วันนี้นะครับวันนี้วันดีนะครับวัน ศุกร์ที่ 15 นะครับตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานพระพิฆเนศนะครับคลองเขื่อนนะครับปางยืนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้อาจารย์ต้นตรีศูลพร้อมคณะนะครับมากราบขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับก็ขอให้เกิดความเฮงดังปังรวยนะครับคนที่อยากจะเสี่ยงโชคในวันที่ 16 นี้นะครับขอให้เห็นคลิปนี้แล้วก็เกิดเรียกว่าเฮงดังปังรวยถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านนะครับอาจารย์แมนนิดนึง
ก็ขออวยพรอวยชัยให้สำหรับ ศิษยานุศิษย์ขององค์พ่อพิฆเนศนะครับ ขอสิ่งประการใดก็ให้สำเร็จนะครับ ผมกับการค้าการขายเกี่ยวโชคลาภเงินทอง หรือคิดสิ่งประการใดขององค์พระพิฆเนศจงประทานพรให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะครับ
นิดๆหน่อยๆครับพูดกันหน่อยอวยพรเนาะ
พร้อมแล้ว
ก็องค์พ่อเป็นองค์ประธาน
วันนี้เราได้มาสักการะกราบไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศขอให้แต่ได้ความสมหวังปัง
นะครับก็ ขออวยพรให้ผู้ที่ ความเคารพและศรัทธาในองค์พ่อพิฆเนศนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องที่
ปังโชคดีทุกท่านงาม มาสักการะบูชาในวันนี้
มุ่งหวังตั้งใจไว้นะครับ
ก็มีคณะอาจารย์ต้นผู้นำทีมพามาสักการะกราบไหว้ขอพรในวันนี้ เพื่อจะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคภายในวันพรุ่งนี้คิดว่าขอให้ทุกคนจงปังและสำเร็จจงสำเร็จผล สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
ครับโชคดีโชคดีครับ
อาจารย์ต้นฝันว่าไงเล่าให้ฟังนิดนึง
เราฝันว่า ในละแวกของฉะเชิงเทราด้วยกันเนาะจะมีรางวัลที่หนึ่งอยู่20 ใบนะครับเราไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนนะอาจารย์ไปที่ไหนอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้นะครับก็ติดตามชมแล้วกันว่ารางวัลที่หนึ่งจะตกอยู่ที่ไหนนะครับเรารอดูคลิปนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรารอดูต่อไปนะเราไปกราบขอพรท่านก่อนครับโอเคครับ
ให้อาจารย์คนสวยๆนี่พูดหน่อย
พูดนิดนึงพูดนิดนึง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากราบไหว้ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศกันนะคะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ สายมูสายปังนะคะท่านไหนที่ศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคลาภก้อนใหญ่กันทุกท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอเจ้า อายุมาจากลำพูนนะคะขอชื่อทุกท่านมีโชคดีและขอบอกให้เฮงๆปังๆที่สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาในสิ่งที่องค์มาไว้เทพแห่งความสำเร็จณจุดนี้นะคะ ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งก่อนกันทั่วหน้านะเจ้า
อาจารย์ผู้ชายด้วยครับ
สาธุค่ะ
อันนี้คนเหนือไหม
สาธุ
คนเหนือเจ้า
ขอบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศเนาะแห่งองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็ขอบารมีท่านอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้ได้เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่าน รับก็ขอให้ได้เงินหมื่นยามเมื่อตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุ
อันนี้คนชุดเขียวนี่ด้วย อันนี้เป็นใคร
เป็นนางรำค่ะ
นางรำ
นางรำนางรำนางรำสวยครับสวย
อาจารย์หมูอาจารย์หมูหน่อย ครับ
เป็นนาคราชค่ะ
นางรำนาคราช
ใช่ค่ะ
สายยานนาคราช
ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้นะคะ ขอให้โชคดีมีโชคมีชัย
อาจารย์หมูด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม
กันหน่อยใกล้ๆหน่อย
อาจารย์หมูชินแสจินาสาครับ วันนี้ก็ถือเป็นเกียรติมาร่วมโอมกับอาจารย์ทุกท่านนะ ท่านใดที่เห็นภาพพวกเราครูบาอาจารย์และองค์พระพิฆเนศขอทุกท่านพบเจอสิ่งดีๆนะฮะทำการสิ่งใดขอสมมาตรปรารถนาเฮงเรียนรู้ตลอดไป ไม่เจ็บไม่จนครับสาธุครับขอบคุณครับ
แม่กัญญาก่อนแม่กัญญานี่
แม่กัญญาแม่กัญญาฝากไม่ได้แม่กัญญา
ค่ะวันนี้ก็ได้มา กราบไหว้พระพิฆเนศนะคะ ก็เชื่อในศรัทธานะคะ กลับไปหรือคนที่ดูในคลิปนี้นะคะ ขอให้รวย ขอให้ปังค้าขายเจริญรุ่งเรือง เชื่อและศรัทธาในองค์พระพิฆเนศนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนพระพิฆเนศนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนมีโชคมีลาภค่ะสาธุค่ะ
อันนี้นางรำหรือเป็นแม่อะไร
นางรำเทพธิดานาคีมณีมนตราค่ะ วันนี้ ก็ดีใจที่อาจารย์ได้เชิญมาแล้วก็ได้พบกับครูบาอาจารย์สายมูดีใจมากค่ะขออวยพรให้กับทุกท่าน ทุกคน ที่มากราบไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศขอให้สำเร็จทุกประการนะคะโชคดีร่ำรวย
ผู้ติดตาม ด้วย อันนี้ใครเนี่ย
พี่ดาไพ่ยูนิเวิร์สค่ะ
อะไรนะ
พี่ดาไพ่ยูนิเวิร์สค่ะ
ไพ่ยูนิเวิร์ส
ค่ะ
ไพ่ยูนิเวิร์ส
เก่งเรื่องดูไพ่
ค่ะ
ดูไพ่เก่ง
งวดนี้3ตัวเลย
อันนี้ก็จุดไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยข้างบนนะคะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวไปดู
พูดนิดนึงครับ
ก็ขอบพระคุณอาจารย์ต้นนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่อาจารย์ต้นเชิญมานะคะ ในการมาขอพรองค์พ่อในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงปังดังโด่งไปพร้อมๆกันนะคะ มีโชค มีลาภร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ต้นกับอาจารย์แมนอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เสียงมันดังไกลไปหน่อย
ครับก็ วันนี้วันดีนะครับเรามากราบขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศปางยืนนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่คลองเขื่อนเนาะก็คือว่าใครเห็นอาจารย์ต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮงดังปังรวยแน่ถ้าเจออาจารย์นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะมีความสุขเนาะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศตุด้วยบารมีนะครับโอมโอมโอมเปิดมหาเวทมหามนตาเปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแด่ทุกท่านเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ที่เห็นคลิปนี้ด้วยเถิดครับ
อาจารย์แมน
โอมศรีคเนสายะมหาโอมศรีคเนสายะมหาโอมศรีคเนสายะมหานะครับขออวอำนวยอวยพรขอบุญบารมีขององค์พ่อศรีคเนสายะองค์พ่อประธานใหญ่แห่งสถานที่แห่งนี้และเทพเทวาทั้งหลายและก็ครูบาอาจารย์บารมีครูบาอาจารย์ทั้ง16ชั้นฟ้าเสือมาชั้นดินที่ได้มาประชุมกันณที่แห่งนี้ขออำนวยอวยพรให้ประชาชนสยามเขตประเทศไทยจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยไม่มีเงินทอง เห็นพวกเราอยู่ที่ไหนอาจารย์อยู่ที่ไหนขอให้เฮงรวยปังดีไม่มีเจ็บไม่มีจนมีแต่รวยรวยรวยครับ
นี่ครับจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ